ท่านผู้ฟังครับ ช่วงนี้พูดคุยกันครับ เรื่องของการประชุม World Economic Forum นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร พูดคุยกับท่านเชิดชาย ใช้ไววิทย์ อธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับคุณทรงพลครับคุณสันพรครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีคะ การประชุม World Economic Forum เนี่ยนะคะ มันมีที่มาจากอะไรวัตถุประสงค์แล้วก็ความสำคัญของการประชุมนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
WorldEconomicForum นี่ก็ย้อนกลับไปไกลนะฮะห้าสิบกว่าปีที่เขาก่อตั้งกันมานะครับ
ค่ะ
เป็นเวทีที่เดิมทีเนี่ยเขาคุยกันระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนในยุโรปเพื่อที่จะดูทิศทางการขับเคลื่อนความร่วมมือทางเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะครับทิศทางโทนในการผลักดันนโยบายเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนะฮะแต่เนื่องจากว่าแน่นอนนะก็คือว่า เวทีนี้เขาตั้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้คือยุคสมัยก็เปลี่ยนนะฮะเพราะฉะนั้นจุดโฟกัสของการพูดคุยเนี่ยก็ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ครับ
ค่ะ
แล้วไฮไลท์ของการประชุมในปีนี้คืออะไรครับท่านครับ
ผมคิดว่าธีมหลักของการประชุมปีนี้ก็คงเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูฟื้นฟูความเชื่อมั่นนะครับก็ต้องมองเป็นซีรีส์ของการพูดคุยตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ในแง่ของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นเนี่ยคือนอกจากโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเครื่องหมายคำถามนะต่อระบบในการค้าพหุภาคีของโลกในช่วงที่ผ่านมานะฮะความแตกแยกนะฮะ
ค่ะ
ทางความคิดเนี่ยระหว่าง กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วกับกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการ ดับเบิลยู ที โอ ครับเรื่องของ geopolitics ทั้งหลายที่ที่เราเห็นกันอยู่นะฮะ
อืมค่ะ
เรื่องยูเครนก็ดีเรื่องใน พื้นที่ต่างๆก็ดีเนี่ยที่ส่งผลกระทบอย่างยิ่ง
ครับ
ต่อ global supply chain นะครับเรื่องเหล่านี้มัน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 กระทบไอ้ mood ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้ ผมผมย้อนไปนิดนึงต่อคำถามแรกนะครับว่าคือ
ค่ะ
World Economic Forum เนี่ยมันเป็นเวทีที่ เขาจะมาเจอกันทุกๆต้นปีนะฮะ
ครับ
หลายๆประเทศเนี่ยคือต้นปีนั่นหมายความว่าเป็นต้นปีงบประมาณด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโอกาสที่ เนี่ยผู้นำภาครัฐภาคเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผู้ภาษาไทยที่เราใช้คำว่าอะไรนะ influencers เนี่ยนะฮะ
อา
ฮะ
จะจะจะมาพบกันแล้วก็มาแชร์ความคิดแต่ว่าไอ้สิ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
เมืองดาวอสเนี่ยที่เป็นสถานที่จัดประชุมทุกปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มาหลายมาหลายสิบปีเนี่ยเป็นเมืองเล็กนะฮะเป็นเมืองสกีรีสอร์ท
อืม ค่ะ
เขาต้องการที่จะให้พื้นที่คือแค่พื้นที่จำกัดจำกัดนะ
ค่ะ
แล้วก็ ผู้นำทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจะได้มีความใกล้ชิดมีความเป็นกันเองในการในการพูดคุยนะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า ไอ้การพูดคุยเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องที่มันเป็น global mega trends นะฮะของโลกนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นผู้เข้าร่วมประชุมทุกปีเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย คนนะฮะในปีนี้เนี่ยนะครับเราจะมีผู้นำนะผู้นำรัฐบาลประมุขประเทศเนี่ยเข้าร่วมถึงมากกว่า ห้าสิบ ประเทศนะฮะ
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งผู้นำองค์กรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในแง่ของ timing ของการจัดประชุมนะครับในแง่ของบุคคลที่เข้ามาร่วมการประชุมเนี่ยผมคิดว่ามันก็ก็ลงตัวดีนะฮะกับธีมที่เขาต้องการที่จะรื้อฟื้นความเชื่อมั่นทีนี้รื้อฟื้นอะไรบ้างมันก็มีอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกที่ผมเรียนไปเมื่อครู่นะฮะก็คือเศรษฐกิจความร่วมมือมันจะเดินได้อย่างไรตอนนี้นะฮะในโลกที่แบบว่าแตกแยกแบบมากๆนะฮะอย่างที่เราเห็นนะ
ค่ะ
ฮะ
ครับอันที่สองก็คือว่าการเดินหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปกระตุ้นในการเติบโตและที่สำคัญมากๆคือจะไปกระตุ้นการสร้างงานอย่างไรนะครับเราสัดส่วนของคนทำงานใน sector ต่างๆเนี่ยนะฮะ employ unemployment อะไรต่างๆเนี่ยมันมันปรับไปเยอะนะฮะหลังจากโควิด สิบเก้า นะครับประเทศไทยเราก็เราก็เห็นเยอะนะฮะโครงสร้างด้านการจ้างงานอะไรต่างๆนี่ก็เป็นประเด็นที่สองที่จะมาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สามก็คงหนีไม่พ้นนะฮะเทคโนโลยี digital economy นะครับเรื่อง เอ ไอ นะฮะที่เป็นตัวแปรมากๆนะครับในการที่จะผลักดันวิวัฒนาการทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ
แน่นอนสุดท้ายเรื่องที่จะขาดเสียไม่ได้ในทุกเวทีก็คือเรื่อง climate change เรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าวันนี้เรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยจะต้องตอบสนองต่อการการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้คิวจะเจริญเราจะเจริญเติบโตที่ยั่งยืนตอนนี้ได้อะมันมันคงจะต้องตอบโจทย์เรื่อง green transition แบบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่สี่เนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ที่สำคัญมากๆทีนี้ในส่วนก็ขออนุญาตเล่าต่อนะในส่วนของ
ค่ะ
ครับ
ไทยเนี่ยเราก็จะมีโฟกัสอยู่สองสามเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกเนี่ยเราจะโฟกัสในสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไทยนะการพูดถึงประเทศไทยการพูดถึงไทยที่จะเดินไปข้างหน้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาลของเราจะเข้าร่วมเวทีสำคัญอันนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีนะครับ
โอ้ ค่ะ
นะฮะ World Economic Forum เนี่ยนายกรัฐมนตรีของไทยเข้าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี และสำหรับนายกรัฐมนตรีแล้วก็แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านปัจจุบันเนี่ยนะฮะครั้งนี้จะเป็นการไปยุโรปไปเยือนยุโรปครั้งแรกนะไปไปไปปรากฏกายในยุโรปครั้งแรกเนี่ยหลังจากที่ตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสสำคัญมากๆที่เราจะ พูดถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลนะครับ สิ่งที่เป็น นโยบายก้อนใหญ่ๆของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเชื่อมโยงอย่างเรื่อง Land Bridge อย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นคือคือส่วนแรกก็คือพูดถึงประเทศไทยนะฮะก็จะมีเรื่องเรื่องราวต่างๆของประเทศไทยที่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 เราจะไปพูดแล้วก็มีคนที่ที่ sign up ที่ลงทะเบียนมาฟังเยอะมากนะครับ
อืมค่ะ
อยากจะให้ติดตามข่าวสารต่อไปนะวันจริงนะฮะของการของการประชุม
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยในส่วนที่สองเนี่ยเราจะพูดในเรื่องของอาเซียนนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะร่วมกับนายกรัฐมนตรีบางประเทศของอาเซียนที่ไปที่จะไปประชุมที่ World Economic Forum เนี่ยนะฮะก็จะมียกตัวอย่างเช่นกัมพูชานะเวียดนาม ที่เป็นที่เป็นเพื่อนบ้านสำคัญของเรานะครับ ก็จะมีฟอรัมนะฮะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดเสียงนะฮะไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีพิธีกรสำคัญนะฮะจาก ซี เอ็น เอ็น ที่จะเป็นคนสัมภาษณ์นะก็จะเรียกว่าจะเรียนรู้จากบทเรียนของอาเซียนนะครับจากประสบการณ์ของอาเซียนว่า จะขับเคลื่อนความร่วมมือในภูมิภาคไอ้ท่ามกลางความท้าทายอะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างไรเพราะอาเซียนก็ก็ก็พูดง่ายๆก็เจออะไรมาเยอะโดนอะไรมาเยอะนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นส่วนที่ สองนะฮะก็จะพูดในในหมวดของอาเซียน
ครับ
ในส่วนที่สามก็คงจะเป็นภารกิจในเชิงของทวิภาคีนะครับระหว่างเรากับผู้นำบางประเทศเท่าที่เวลาจะจะอำนวยอำนวยให้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงการพบกับผู้บริหารระดับสูงประธานบริษัท ซี อี โอ ของภาคเอกชนชั้นนำนะฮะหลายรายที่ก็มีคำขอมาแล้วเราก็บางส่วนเราก็ขอที่จะอยากพบเขานะครับก็ก็เพื่อที่จะโปรโมทในเรื่องการค้าการลงทุนกับไทยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งด้วยเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะครับเราก็พยายามที่จะจัดกำหนดการให้ให้ตอบสนองให้เต็มที่ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากประเด็นต่างๆที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการที่เราอยากจะไปพูดถึงประเทศไทยพูดถึงอาเซียนหรือว่าพูดถึงภารกิจในเชิงทวิภาคีต่างๆแล้วเนี่ยมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะที่ประเทศไทยต้องการที่จะผลักดันในการประชุมครั้งนี้อะค่ะ
ผมผมคิดว่าก็คงแตกลูกจากสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อครู่นะฮะ
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดเราพูดเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยนะฮะ วันนี้มันต้องพูดเรื่องการพัฒนาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะครับทีนี้ไอ้ยั่งยืนอันนี้เนี่ยนะฮะมันก็เนี่ยแน่นอน
ค่ะ
บี ซี จี Circular Economy อะไรต่างๆนะครับการเกษตรที่ยั่งยืนนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
การเงินสีเขียว Green Finance นะฮะอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราจะต้องแตะเพราะว่า
อืมค่ะ
banker ต่างๆชื่อดังก็จะอยู่แถวๆนั้นนะครับ
ครับ
เราต้องไฮไลท์แน่นอนที่ผมพูดเมื่อครู่เรื่อง Land Bridge นะฮะ
ค่ะค่ะ
ในมิติเรื่องพลังงานในมิติเรื่องของ Infrastructure นะครับในมิติเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่นะฮะ
อืมค่ะ
ของเหล่านี้ก็จะเป็นประเด็นปลีกย่อยไปนอกนั้นเนี่ย ซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ขอเสริมนะครับว่านอกจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้วยท่านดอกเตอร์ปานปรีเนี่ยก็จะไปร่วมในในในภารกิจนี้ด้วยนะครับท่านก็จะมี
ค่ะ
session ต่างหากแยกของท่านนะครับก็จะเน้นในเรื่องที่อาจจะเป็นแบบว่ากตกตหน่อยนะฮะเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ภูมิทัศน์นะฮะภูมิรัฐศาสตร์ของโลก geopolitics ต่างๆนะครับเรื่องการส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคนะฮะบทบาทของอาเซียนซึ่งคงจะได้ลงรายละเอียดมากขึ้นนะฮะแนวโน้มทิศทางทางเศรษฐกิจทั้งหลายซึ่งก็จะก็จะปนๆไปกับเวทีการเสวนานะฮะรวมทั้งการพูดคุยแบบระดับทวิภาคีบุคคลชั้นนำต่างๆในช่วงการประชุม
อืม ค่ะ แบบนี้แล้วค่ะ การประชุมครั้งนี้ค่ะ
อืม
มองแล้วจะเอื้อประโยชน์อะไรให้กับประเทศไทย หรือว่าจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับคนไทยบ้างคะท่าน
การเข้าร่วมเวทีแบบนี้ผมมองว่ามันเป็น investment ในเชิง
ค่ะ
ครับ
นโยบายอย่างหนึ่งมันเป็น investment ในเชิงของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยเป็น investment ในเรื่องของการทำให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในวงสนทนา
ค่ะ
ของการเมืองเศรษฐกิจนะฮะ agenda ที่เป็น agenda ระดับระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนผมคิดว่าข้อแรกสำคัญที่สุดก็คือเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดในเรื่อง
ค่ะ
key policies นโยบายหลักๆของไทยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะให้กับผู้ที่แน่นอนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ตามเราจะได้พบ
ครับ
เอ็น จี โอ ภาคเอกชนภาคภาคประชาสังคมนะฮะผู้แทนประชาสังคมที่สำคัญสำคัญนะจะพูดคลุมไปถึงประเด็นเรื่องความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมอะไรต่างๆนี่นะครับซึ่งซึ่งก็จะเป็นจุดจุดขายหลักเป็น key policy ของเราอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าประเด็นถัดไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของการส่งสัญญาณนะฮะให้ต่างประเทศเนี่ยเขาทราบว่าคือให้ต่างประเทศเขาไม่ลืมนะฮะว่า
ครับ
ค่ะ
ไทยเนี่ยมีคือคือเป็นประเทศที่มีความยืดหยุ่นมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
ยืดหยุ่นนี่สำคัญนะเพราะว่าคือความยืดหยุ่นเนี่ยสามารถเป็นจุดแข็งได้นะจุดแข็งของเราคือความยืดหยุ่นของเรานะอาจจะฟังแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นจุดที่ที่หลายประเทศให้การยอมรับประเทศไทยนะครับเราเราจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางการเจริญเติบโตในภูมิภาคนะครับท่ามกลางไอ้ความยากลำบากปัจจุบันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจความท้าทายแล้วก็ทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
geopolitics ทั้งหลายเน้นย้ำนะในส่วนที่รัฐบาลพูดรัฐบาลเน้นมาตลอดก็คือว่าเอาไทยเนี่ยกลับไปอยู่ในจอเรดาร์ของโลกนะครับวันนี้
ครับ
ค่ะ
เราเราจะเอาไทยเนี่ยนะฮะกลับไปอยู่ในจอเรดาร์กลับไปอยู่ในวงสนทนาพูดคุย
อืม
กับบุคคลชั้นนำชั้นนำของโลกนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะประโยชน์ที่ไทยจะได้รับเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็นมันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งการการลงทุนในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
การเห็นภาพลักษณ์ที่ชัดเจนช่วยให้คนที่เขากำลังจะตัดสินใจ ในเรื่องของการที่จะมาลงทุนนโยบายที่จะขยายการค้าการลงทุนกับไทยมากขึ้นเนี่ยเขาได้มีความมั่นใจมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่เราจะต้องทำ
ค่ะ
อยู่แล้วนะฮะลงทุนมากขึ้นคุณภาพชีวิตของคนเราคนไทยเราก็มีมากขึ้นโอกาส ที่เราจะมีความแข่งขันความสามารถการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเราก็เพิ่มขึ้นเป็นสมการตามไป
ครับนี่คือเรื่องของการประชุม World Economic Forum ครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศท่านเชิดชายใช้ไววิทย์ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณทรงพลคุณสันทรครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ